ตอนนี้สาวนะคะอยู่ชั้นเครื่องของ Lufthansa ค่ะจะเดินทางจากสนามบินสตอกโฮล์มไปประเทศ เยอรมันค่ะสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะจ๊ะ เดี๋ยวพอนั้นทั้ง เครื่องบินของนอกนะคะในสามอาจจะไม่เพิ่มตอนนี้อากาศที่ก็ไม่ค่อยดีค่ะฝนตกขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเมนูมามันนี้นะสาวนะคะอยู่นะคะโรงแรมจ้ะเนาะมาให้เบิ่งจ้ะโอเคค่ะ นี่นะคะเมนูของ Sao Nong Han นะจ๊ะ มีผลไม้ แล้วก็มีไอ้ นี่นะคะไอ้มันเป็นอาหารเจนะคะ Sao Nong Han สั่งพิเศษนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี้ท้องฟ้าเมื่อกี้ท้องฟ้าครึ้มค่ะเดี๋ยวนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วค่ะเช้าฝนตกแล้วค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง50นาทีนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ Sao Nong Han เดินทางไปทางใดก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะจ๊ะขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเหตุการณ์สิ่งใดก็ขอให้ มีความสุขนะคะอย่าคิดเรื่องมากมายนะคะชีวิตคนเรามันสั้นเนาะจ้ะอย่าเฮ็ดหยัง ก็ฟ้าวเฮ็ดเลยจ้ะมีโอกาสมีเวลา ความสุขของเรามัน ไอ้ ของเราเนาะจ้ะเนาะเราบ่ได้สร้างความเดือดร้อนผู้ใดเฮ็ดไปเลยจ้ะ เราบ่รู้ว่ามื้อนี้เราสิอยู่ฮอดส่ำใดเนาะค่ะคือ เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด เฮ็ดมื้อนี้ให้มีความสุขที่สุดเนาะค่ะ ในสาวน้องหานก็ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามารับมาชมมาให้กำลังใจ Sao Nong Han กับมิตรภาพที่ดีที่มอบให้กันนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye, vielen Dank.
Gerne.
So, sind wir wieder in Frankfurt, ne Philipp?
Ja.